พันธสัญญาใหม่ ขอหมายสำคัญ พระธรรมมัทธิวบทที่ 16 พวกฟาริสีกับพวกสดูสี ได้มาทดลองพระองค์ โดยขอแสดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ให้เขาเห็น พระองค์จึงตรัสตอบเขาว่า พอตกเย็น ท่านทั้งหลายพูดว่ารุ่งขึ้นอากาศจะโปร่งดี เพราะฟ้าสีแดง ในเวลาเช้าท่านพูดว่า วันนี้จะเกิดพายุฝน เพราะฟ้าแดงและมัว ท้องฟ้านั้นท่านทั้งหลายยังอาจจะสังเกตรู้และเข้าใจได้ แต่หมายสำคัญ แห่งกาละนี้ ท่านกลับไม่เข้าใจ คนชาติชั่ว และคิดคดทรยศต่อพระเจ้า แสวงหาหมายสำคัญ และจะไม่โปรดให้หมายสำคัญแก่เขา เว้นไว้แต่ หมายสำคัญของโยนาเท่านั้น แล้วพระองค์ก็เสด็จไปจากเขา เชื้อของพวกฟาริสีและพวกสดูสี ฝ่ายพวกสาวกของพระองค์ เมื่อข้ามฟาก นั้นได้ ลืมเอาขนมปังไปด้วย เมื่อพระเยซูตรัสกับเขาว่าจงสังเกตและระวังเชื้อแห่งพวกฟาริสี และพวกสดูสีให้ดี เหล่าสาวกจึงพูดกันว่า เพราะเหตุที่เราไม่ได้เอาขนมปังมา ฝ่ายพระเยซูทรงทราบ จึงตรัสกับเขาว่าโอ้ผู้มีความเชื่อน้อย เหตุไฉนพวกท่านจึงพูดกัน และกันถึงเรื่องไม่มีขนมปัง ท่านยังไม่หยั่งรู้และจำไม่ได้หรือ เรื่องขนมปัง5ก้อน กับคน 5,000 คนนั้น ท่านเก็บที่เหลือได้กี่กระบุง หรือขนมปัง7ก้อนกับคน 4,000 คนนั้น ท่านเก็บที่เหลือได้กี่ตะกร้า เป็นไฉน พวกท่านจึงไม่หยั่งรู้ว่า เราไม่ได้พูดกับท่าน ด้วยเรื่องขนมปังแต่ได้ว่าให้ระวังเชื้อแห่งพวกฟาริสีและพวกสดูสีให้ดี และพวกสาวกก็เข้าใจว่าพระองค์มิได้ตรัสสั่งเขาให้ระวังเชื้อขนมปังแต่ให้ระวังคำสอนของพวกฟาริสีและพวกสดูสี คำยอมรับของ เปโตร ครั้นพระเยซูเสด็จเข้าไปในเขตเมืองซีซารียา ฟีลิปปี จึงตรัสถาม พวกสาวกของพระองค์ว่า คนทั้งหลายพูดกันว่าบุตรมนุษย์ผู้เป็นผู้ใด เขาจึงทูลตอบว่า เขาว่าเป็นยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา แต่บางคนว่าเป็นเอลียา และคนอื่นว่าเป็น เยเรมี หรือเป็นคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะ พระองค์ตรัสถามเขาว่า แล้วพวกท่านเล่า ว่าเราเป็นใคร ซีโมนเปโตรทูลตอบว่า พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเยซูตรัสกับเขาว่า ซีโมนบุตรโยนาเอ๋ย ท่านก็เป็นสุข เพราะว่ามนุษย์มิได้แจ้งความนี้แก่ท่าน แต่พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงแจ้งให้ทราบ ฝ่ายเราบอกท่านว่าท่านคือเปโตร และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นหามิได้ เราจะมอบลูกกุญแจแผ่นดินสวรรค์ ให้ไว้แก่ท่าน ท่านจะกล่าวห้ามสิ่งใดในโลก สิ่งนั้นก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์ เมื่อท่านจะกล่าวอนุญาตสิ่งใดในโลก สิ่งนั้นจะกล่าวอนุญาตในสวรรค์ด้วย แล้วพระองค์ทรงกำชับห้ามเหล่าสาวกของพระองค์มิให้บอกผู้ใดว่า พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ พระเยซูทรงทำนายถึงมรณกรรมของพระองค์ ตั้งแต่เวลานั้นมา พระเยซูทรงเริ่มเผยแก่เหล่าสาวกของพระองค์ว่า พระองค์จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็ม และจะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการจากพวกผู้ใหญ่ และพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมจารย์ จนต้องถึงถูกประหารชีวิต แต่ในวันที่สามพระองค์จะทรงถูกชุบ ให้เป็นขึ้นมาใหม่ ฝ่ายเปโตรเอามือจับพระองค์ ทูลทวงว่า พระองค์เจ้าข้า ให้เหตุการณ์นั้นอยู่ห่างไกลจากพระองค์เถิด อย่าให้เป็นอย่างนั้นแก่พระองค์เลย พระองค์จึงหันพระพักตร์ตรัสกับเปโตรว่า ไอ้ซาตาน จงไปให้พ้น เจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา เพราะเจ้าคิดอย่างคนมิได้คิดอย่างพระเจ้า ขณะนั้นพระเยซูจึงตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า ถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง และรับกางเขนของตน แบกและตามเรามา เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา ผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตน ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร หรือผู้นั้นจะนำอะไรไปแลกเอาชีวิตของตนกลับคืนมา เหตุว่าเมื่อบุตรมนุษย์จะเสด็จมาด้วยพระสิริแห่งพระบิดา และพร้อมด้วยทูตสวรรค์ของพระองค์ เมื่อนั้นจะประทานบำเหน็จให้ทุกคนตามการกระทำของตน เรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในพวกท่านที่ยืนอยู่ที่นี้ มีบางคนที่ยังไม่รู้รสความตาย จนกว่าจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาด้วยราชอำนาจของพระองค์ท่าน